SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์
Gen Z มีปัญหาจริงๆ หรือว่าเราแค่ไม่เข้าใจเขา วันนี้มาลองดูกันครับ สวัสดีครับ SE Corner episode หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กับผมชัยยงรักขิตเวสกุลนะครับ ใน episode นี้ก็หยิบวิดีโออันนึงที่ไปเจอมานะฮะ น่าสนใจมากเลย เป็นเรื่อง Challenges and Best Practices for Teaching Gen Z Students นะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอในซีรีส์ของทาง JetBrains นะครับ JetBrains นี่ก็เป็นบริษัทที่ทำพวก ไอ ดี อี ต่างๆ เนาะ หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักอยู่แล้ว เช่นพวก IntelliJ PyCharm พวกนี้นะครับ เขาก็จะมีเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องการเรียนด้วยนะ มันเป็น JetBrains Academy นะครับ ซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมเองก็กำลังประสบพบเจออยู่เนาะในการเรียนการสอนนักศึกษาในปัจจุบันที่เป็น Gen Z แล้วก็คิดว่าหลายๆท่านที่ทำงานอยู่ก็น่าจะเจอ teammates หรือว่าน้องๆที่เข้ามาในทีมรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เขาก็เป็น Gen Z เหมือนกัน ผมก็ได้ยินหลายๆคนพูดมาว่าเออมีความแตกต่างแล้วก็มีความยากลำบากในการทำงานร่วมกันนะวันนี้ก็มาดูว่ามันมีอะไรที่ที่เราจะสามารถเข้าใจกันได้มากขึ้น วิทยากรที่มาอธิบายนะครับก็คือคุณ Danny Dick นะครับจริงๆเป็นอาจารย์เนาะก็คือเป็น Associate Professor Danny Dick ที่มาจากมหาวิทยาลัยโคโลราโด at Boulder นะครับในสหรัฐอเมริกานะครับ อาจารย์แดนนี่เนี่ยแกก็เป็นนักวิจัยทางด้าน Software Engineering ทำพวก Refactoring อะไรเงี้ยคือแกก็สอนนักศึกษาในวิชาที่เกี่ยวกับ Software Engineering ซึ่งก็คล้ายๆกับผมด้วย ก็เลยได้ได้สนใจเป็นพิเศษนะครับในในเรื่องนี้ คราวนี้ก็มาดูเนื้อหากันนะฮะก็คือว่าคือแกเล่าว่าอย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่า Generation Z หรือ Generation Z เนี่ยนะครับเป็นคนที่เกิดในช่วงประมาณปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบห้า เนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรนะแกก็มีหนังสือที่ไปอ่านมานะครับ The New Kind of Diversity นะซึ่งก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองไปหาดูนะครับ ก็จะบอกว่า Gen Z เนี่ยคือคือเขาเนี่ยเกิดมากับอุปกรณ์ที่เป็น Smart Technology เนาะก็ใช้เวลาอยู่กับพวกอุปกรณ์มือถือ Portable Device ต่างๆเนี่ยแปดชั่วโมงนะครับ เห็น Message เป็นหมื่นๆ Message ต่อวันเนาะมี Social Media Platform หก แบบ Facebook Instagram TikTok YouTube นู่นนี่นั่นเยอะมาก เขาก็จะเป็นเด็กที่มีความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเทรนด์เนาะในระดับประเทศเทรนด์ระดับโลกเนี่ยที่มันมากกว่าคนสมัยเรา คือเขารู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น เขารับทราบทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องร้ายเนี่ยได้เยอะกว่าเรามาก เขาเขา absorb เข้าไปตลอดเวลานะฮะ แล้วก็ มันมีลักษณะที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจก็คือว่าในยุคนี้อะไรที่เขาทำเนี่ยมันจะถูกบันทึกเอาไว้เป็น digital footprint แล้วมันก็จะอยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นคือถ้าถูกบันทึกอะไรที่แย่ๆเอาไว้ มันมันก็ถูกล้อถูกอะไรตลอดเวลาเนาะเด็กสมัยนี้ก็จะมีความเครียดสูงกว่าปกตินะซึ่งอาจารย์แดนนี่ก็บอกว่าเด็กเนี่ยมี mental health issue กันเยอะขึ้นมาก คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเด็ก Gen Z เขาบอกว่าจะมีระดับของความเครียดนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยไม่ใช่ความเครียดอย่างเดียวเนาะเป็นเหมือนแบบ anxiety นะระดับความแบบเอาเป็นว่าเป็นลักษณะของความเครียดหรือว่าปัญหาทางทางจิตอย่างหนึ่งเนี่ยระดับเดียวกับคนที่เป็นโรคทางจิตเลยอะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่ากลัวมากนะ แล้วก็เด็กสมัยนี้จะมี สอง เรื่องที่เขากลัวมากก็คือ หนึ่ง FOMO หรือว่า fear of missing out กับ FOMU หรือว่า fear of messing up นะครับ fear of missing out ก็คือกลัวว่าจะตามอะไรไม่ทัน ตามเทรนด์ไม่ทันอะไรที่เกิดขึ้น ไม่รู้เรื่องกับเขา ในขณะที่ FOMU ก็คือที่เล่าไปก็คือว่าเขากลัวว่าถ้าเขาทำอะไรผิดพลาด ก็จะถูกล้อไปตลอดตลอดกาลตลอดชีวิต เพราะมันถูกบันทึกไว้ใน Digital Footprint เพราะฉะนั้นเด็กสมัยนี้มันมีแรงกดดันเยอะนะครับ ในแง่ที่ว่าต้องต้องทำตัวให้ดูดีทำตัวให้ดูเก่ง จะต้องเอ่อตามเทรนด์ให้ทันตลอดเวลานะนอกจากนี้เนี่ยการเรียนรู้ของ Gen Z ก็แตกต่างจากคนในยุคที่ผ่านมานะครับ อาจารย์เขา list มา สี่ อย่างก็คือ หนึ่ง มี hacker mindset ซึ่งแปลว่าเด็กๆ สมัยนี้จะใช้วิธี just in time learning แทนที่จะเป็น just in case learning just in time learning เนี่ยมันคือว่าอยากจะทำอะไรก็ไปเรียนเอาตอนนั้น ในขณะที่สมัยเราเนี่ยมันคือ just in case ก็คือว่าเราเรียนไปก่อนเยอะๆ แล้วเผื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ใช้เนาะ just in case ว่าเราจะได้ใช้ เพราะฉะนั้นคือเด็กสมัยนี้เขาจะไม่ได้โฟกัสกับการเรียนไปหลาย ๆ อย่าง แต่เขาโฟกัสกับการที่ว่าฉันจะเรียนอะไรเพื่อจะแก้ปัญหาในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นคือมันก็จะเป็นวิธีที่ตรงกันข้ามเลย แบบที่ สอง ก็คือ cause oriented คือเขาต้องเข้าใจก่อนว่าทำไปทำไมเนาะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราจะสอนเขาต้องให้เขา aware หรือว่าตระหนักถึงความต้องการว่ามันมีใครต้องการสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสังคม ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรืออะไรเงี้ยต้องต้อง motivate เขาให้ได้ก่อน อีกอันนึงก็คือเรื่อง ดี ไอ วาย disposition นะ ก็คือว่าต้องอธิบายเขาแต่ว่าไม่ต้องไปสั่งเขานะ คือว่าพยายามให้เด็กมีมี ownership ในงานนะครับ คอยถามคำถาม ถามว่า step ที่ต้องทำคืออะไร แต่ไม่ต้องบอกเป๊ะๆนะ ไม่ไม่ไม่ชอบแบบนั้น แล้วก็สุดท้ายก็คือ เราต้องให้ big picture นะครับ ก็คือว่าให้ why อะว่าทำทำไม อันนี้คล้ายๆกันแหละ ก็คือว่าให้เด็กเป็นคนไปกลั่นเอาเองว่าเขาจะต้องทำเนี่ยทำอะไร แต่ถ้าเขารู้ว่าต้องทำอะไรแล้วเนี่ย เขาก็จะสามารถทำได้ ซึ่งอาจารย์แดนนี่บอกว่าด้วยด้วยความเข้าใจของ Gen Z ที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยประสบการณ์หลาย ๆ อย่างเนี่ย แกก็เปลี่ยนวิธีการในการสอนของแกไป ซึ่งหลักการ ห้า อย่างที่ผมคิดว่าดีมาก แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอาไปใช้ดูด้วยนะครับ ก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนจาก passive เป็น active learning สอง ก็คือจาก from them เป็น for them ก็คือว่าเราคาดหวังอะไรจากเด็กเนี่ย เปลี่ยนเป็นว่าเราจะให้อะไรกับเด็กได้บ้าง สาม ก็คือ ending well เป็น starting well ก็คือให้เน้นตอนเริ่มนะ อย่าไปเน้นตอนจบ สี่ ก็คือแทนที่จะเป็น be interesting ให้เปลี่ยนเป็น be interested คือข้อนี้น่าสนใจว่าปกติเราอยากจะทำตัวให้ดูน่าสนใจ คือเป็นเป็นอาจารย์ หรือว่าแม้แต่เป็นหัวหน้าทีมนะ ผมคิดว่าคล้ายๆกันคือ เราอาจจะทำให้เราดูเหมือนว่าเราเก่ง เรามีความสามารถ แต่ว่าเราเปลี่ยนให้เรากลายเป็นเราให้ความสนใจกับเขาแทนได้ไหม ข้อ ห้า ก็คือ burn out ให้ทำการ delegate นะครับ ข้อนี้อาจจะ specific กับการเรียนการสอนนิดนึงนะ แต่เรามาดูกันในรายละเอียดนะครับ ก็คือข้อแรกก็คือจาก passive เป็น active learning ก็คือวิธีการการเรียนของเขาเนี่ยจะเน้น hands on เพราะนั่นคือเราลดอะไรที่มันเป็น passive ลงก็คือพวก lecture พวกอะไรพวกเนี้ยเด็กก็จะเบื่อง่ายเนาะจากประสบการณ์ก็รู้สึกว่าเป็นจริงอย่างนั้นแหละ คือสมัยนี้เขาจะไม่สามารถฟังอะไรได้นานมากๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีที่มันเป็น active learning มากขึ้นนะครับ เป็นแบบ instant quiz มี group activity นะครับ ให้ให้ทำงานด้วยกันนะก็จะทำให้เขารู้สึก engage มากขึ้นเนาะต้องให้ autonomy เนาะให้ independence เขาให้เขารู้สึกว่าแบบเขาสามารถตัดสินใจในการทำงานเหล่านี้ได้ ซึ่งมันก็จะตรงกับหลักการของ just in time learning นะครับ เพราะว่าเด็กได้ทำ group activity ที่ตรงกับสิ่งที่เขากำลังจะเรียนรู้ เขารู้สึกว่ามันเออมันเป็นสิ่งที่แบบเขาต้องใช้จริงๆ ต่อมาที่ สอง ก็คือเราเนี่ย for the student นะครับ คือเราต้อง value เขา value the student เพราะนั่นคือต้องฟังเขาว่าเขาอะอยากจะโตไปเป็นอะไร เขามีเป้าหมายในการเรียนเนี่ยเพื่ออะไร ต้องมีการพูดถึง career awareness นะ career path โตไปแล้วทำอะไรนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นน้องๆในทีมก็อาจจะคุยกับเขาบ้างนะครับ ว่าเขาอยากจะโตยังไงในบริษัทนี้ เขา plan หรือว่าเขาอยากจะทำอะไรต่อไป ช่วยเขาสร้าง interpersonal skill เนาะ pair programming การทำงานเป็นทีมทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องการ starting well เนาะแทนที่จะเป็นการ ending well เราควรจะมีการคุยกับเขาตั้งแต่แรกเลยว่าเราต้องการอะไรจากเขาเรา expect อะไรจากเขานะครับให้เขาคิดถึง expectation ให้ฟังจากสองด้านนะเขาคาดหวังอะไรเราคาดหวังอะไรเราแชร์กัน แล้วก็อธิบายซิว่าเราเอ่ออาจจะแตกต่างจากวิชาอื่นอย่างไรหรือว่าการทำงานของทีมเราแตกต่างจากปกติอย่างไรนะฮะถ้าเป็นการเรียนการสอนก็อธิบายหน่อยว่ามีคนที่จบไปแล้วแล้วไปทำอะไรได้บ้างเนาะเด็กก็จะเห็นภาพตั้งแต่ต้นมันเป็นการ set mindset ตั้งแต่เริ่มต้นผมคิดว่านะครับ ก็ข้อต่อมาก็คือว่าพยายามจะ try to be interested ไม่ได้ be interesting คือเราต้องเข้าใจเขามากขึ้นพยายามเข้าใจเขานั่นแปลว่าเราต้องรับ feedback จากเขานะอาจจะมีการคุยกันบ่อยๆ mid point ระหว่างทางอันนี้คือการเรียนการสอนนะระหว่างเทอมถามดูซิมี anonymous feedback ได้ไหมนะครับอยากให้ปรับการเรียนการสอนอย่างไรมีอะไรที่คิดว่าน่าจะปรับปรุงไหมนะครับงานที่ให้โอเคไหมคิดว่าอะไรมีประโยชน์เนาะซึ่งผมว่าเอาไปปรับใช้กับการทำงานในทีมได้เหมือนกัน สุดท้ายก็คือถ้าเราต้องการจะช่วยเด็กเยอะๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องมีการ delegate นะครับถ้าเป็นอาจารย์ก็ต้องหา ที เอ ทีมช่วยเหลือให้เข้าถึงเด็กได้มากขึ้นคือเขาต้องการการพูดคุยหรือว่าการ discuss เนี่ยในเลเวลที่อาจจะมากกว่า gen ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคือต้องมีคนที่ไปอยู่กับเขาประกบมากขึ้นเราต้องหาทีมที่ช่วยเราเพราะถ้าไม่อย่างนั้นคือทำอยู่คนเดียวก็จะ burn out เหมือนกันนะฮะซึ่งก็เป็นหลักการทั้งหมดที่ผมคิดว่าโอมีมีประโยชน์นะแล้วก็ทำให้เราอาจจะเข้าใจเห็นภาพมากขึ้นว่า Gen Z เขาเป็นยังไงบางทีเขาไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นเองแต่ว่าด้วยสถานการณ์ทางสังคมเศรษฐกิจแล้วก็เทรนด์อะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เขามีลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นคือเราลองปรับดูเข้าหากันนะครับแล้วดูซิว่าเราจะสามารถทำกันทำงานร่วมกันหรือว่าเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมากขึ้นไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาฝากกันใน episode นี้นะครับขอบคุณที่ติดตาม SE Corner แล้วพบกันใหม่ episode หน้าสวัสดีครับ